ฉันนางสาวสุจิราหงษามนุษย์ เป็นข้าราชการครูประจำคณะวิทยาการจัดการและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยนครพนมค่ะ เป็นหลานที่อยู่อำเภอศรีสงครามค่ะ ขอกล่าวกลอนไว้อาลัยคุณลุงอ่อนศรีค่ะ ลุงอ่อนศรีเป็นคนสู้อดทนและมุ่งมั่น วันต่อวันงานต่องานด้วยหานมุ่ง ความมั่นคงมั่นใจใฝ่จรุง คิดให้สูงไปได้สูงซึ่งฝั่งฝัน บอกให้เมียบอกรักลูกให้หนักแน่น ไม่คลอนแคลนความรักสมัครมั่น เผลอกระกายบ้างส่วนเผลอใจไม่มีวัน รักนิรันดร์เมียและลูกผูกพันใจ งานหนักเบารุงทนเอาได้ทุกสิ่ง บนความจริงของแท้ไม่แก้ไข รักเพื่อนฝูงด้วยชีวิตและจิตใจ ดาวและเดือนก็เอาให้ยิ่งใหญ่เกิน มาวันนี้ไม่มีอ่อนศรี คุณลุงแก้ว จากไปแล้วเหลือชื่อไว้ให้สรรเสริญ แยกกันไปเหมือนเมื่อครั้งที่เคยเดิน สู้เผชิญอยู่ด้วยกันพลันจากไป ยายพระยมไร้น้ำใจในยามนี้ ขอเวลาอีก100 ปีก็ไม่ได้ ค่อยเอาคุณลุงที่รักของหลานไป สุดอาลัยขอให้ไปด้วยผลบุญ นอนเถิดคุณลุงหลับให้สบาย ในโลกกว้าง บุญที่สร้างจงส่งเสริมเพิ่มเกื้อหนุน สู่สวรรค์อันอำไพให้ค้ำจุน ขอพระคุณสวรรค์รับสำหรับคุณลุง ฝากเทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กรรมที่ก่อข้อที่ผิดจงสูญหาย ขออภัยแทนคุณลุงหากพลาดไป จะด้วยใจหรือไม่กายวาจา สวรรค์เอ่ยเปิดรับเอาคุณลุงอ่อนศรีด้วย โปรดจงช่วยปกปักและรักษา ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกเวลาณภาราชิมพลีวิมานเทิน ด้วยรักและผูกพันจากลูกๆหลานๆเหลน ขอขอบพระคุณค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับวันนี้ทางคณะเจ้าภาพได้รับเกียรติจาก ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอาสามารถคุณสัญญาจันทโคตรนะครับมาเป็นประธานในพิธีในช่วงนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านได้ขึ้นทอดถวายผ้ามหาบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญครับผม อ้าวฝน ฝนตกได้เลยฝน ต่อจากแม่ชีก็ กราบเรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรติที่เป็นสุภาพสตรีนะครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติที่เป็นสุภาพสตรีนะครับ
ห้ามแย่งแม่ขาว
Lady First สุภาพบุรุษก็ทีหลังนะครับ
หมดสิทธิ์แล้ว
โอกาสนี้นะครับคณะเจ้าภาพ กราบขอบพระคุณ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เสียเวลาอันมีค่ามาร่วมในงาน ฌาปนกิจศพของคุณตาอ่อนศรีหงษามนุษย์ในครั้งนี้นะครับ ถ้าหาก การกระทำใด ไม่สมอารมณ์ไม่ถูกใจ ของท่านผู้มีเกียรติทุกท่านแล้ว ทางคณะเจ้าภาพกราบขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าหากสิ่งใด ที่ถูกใจทุกอารมณ์ของท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เป็นกุศล ทางคณะเจ้าภาพขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้กับคุณตาอ่อนศรีหงษามนุษย์ นะครับโปรด ที่ดวงวิญญาณของคุณตาไปสู่สุคติภพ นะครับ พี่น้อง ญาติพี่น้องที่มาร่วมงาน พนักงานขับรถของ ท่านพระ โสพล เกียรติด้วยนะครับ วันนี้ให้กับ คุณลุงสุดี ครับ คุณลุงสุดีครับ ชีวิตมนุษย์นะครับ เกิดมานั้น เราดิ้นรน กรรมทุกอย่างทุกอย่าง ชีวิตมนุษย์นะครับ เกิดมานั้น เราดิ้นรน กรรมทุกอย่าง สิ่งที่เราต้องการนั้นคือกิเลสนะครับคือความอยาก ความอยากของมนุษย์นั้น ไม่มีเมื่อเป็นที่สิ้นสุดนะครับ มีแล้วอยากมีอีก ซึ่งทางพระท่านบอกว่า ถึงเราจะกอบโกยเท่าไหร่ก็ไม่สามารถนำติดตัวไปได้นะครับ สิ่งที่นำติดตัวไปได้คือคุณความดีคือกุศล
ความดีความอันนั้นอ่ะ ตั้ง โอ้
ไปเข้าอีก
ทุกเขามันนั่นเด้อ
ทำดีๆ
ไม่ได้นั่นเด้อ
ส่งดีๆว่ะ
เขาดีๆเขาก็ เขาอยู่กับเขาเอง
เอา บาดนี้ถอย
เปิดนี่
เจ้าหันถอยฮะนะโอ้ย
ตี ว่าไปอีกได้เหรอ เปิดปะ
ล่างหน้า
เอาตีไปก่อน
เปิดล่างหน้าบัดนี้
ตีอยู่นะ
นี่เปิดล่างหน้า กันจังซี่แหละเปิดล่างหน้า เสียบข้างเสียบข้างเสียบข้าง เสียบข้าง อีกก่อน อันนี้พ่ออุ้ยไม่อุ้ยโอ้ตอด อันนี้พ่ออุ้ยไม่อุ้ยไม่บอก
ต้องข้าม
กลับมาเลย
ข้ามเลย
คอยไฟ
ไปละ
เมื่อนี้
ใจครับใจครับ
เจ้าจะไปใส่ กันเลยไปเลยเด้อ อันนี้ของผู้อุ้ยเด้อ โอเค เอา เจ้าเบิ้ง ล้างหน้าล้างตา
ไปที่
อยู่ดีไม่แห้งให้ลูกให้หลานมาเบิ้ง
ผู้ฟังเผย
ผู้ พอเฮ็ดเอาไว้ที่ไหนขอบ่ได้
ขออภัย
เข้าใจบ่ เจ้าเป็นผู้หญิงผู้หญิง
อายุนี่
คอยบ่ได้เข้ากัน สาวเดี๋ยว โอ้ยที่ว่าผู้ดีผู้บ่าวมาน้ำอีก
คนละน้อยคนละน้อยนะบ่ต้องหลายคนละน้อย
ขอเข้าในอุ้ย
พี่เจ้ามาพี่
ได้อยู่ได้อยู่
เป็นอันนี้แหละเนาะ มันจะถือเนาะ มันลูกให้หลานมาเบิ่งน่ะ
คนละน้อยคนละน้อยแบ่งกันข้าวข้าวมัน
ไอ้พวกผู้หญิงหันอยู่ทั้งผู้เด้อ อย่าไปใกล้กันเด้อ
คนซิกแล้ว